ธรรมบัญญัติหมดอายุทันทีเมื่อคุณเชื่อรวมทั้งบัญญัติสิบประการ สิ่งนี้เป็นจริงตามที่ฮีบรูบทที่แปดข้อสิบสามบอกว่าเมื่อพระเจ้าตรัสถึงพันธสัญญาใหม่หมายถึงตั้งแต่เยเรมีย์บทที่สามสิบเอ็ด เวลานั้นพันธสัญญาเดิมหรือธรรมบัญญัติก็เริ่มหมดอายุ มันเหมือนกับถ้า โอเคบริษัท iPhone บอกว่า iPhone จะออกรุ่นใหม่ถึงไงยังไม่ออกทันทีที่ประกาศปุ๊บของที่มีอยู่จะเป็นรุ่นเก่าทันทีฉะนั้นเมื่อพระเจ้าตรัสถึงพันธสัญญาใหม่ฉะนั้นพันธสัญญาที่มาก่อนก็กลายเป็นพันธสัญญาเก่าทันทีโอเค แล้วทันทีเมื่อคุณเชื่อ พันธสัญญาเดิมหรือธรรมบัญญัติก็ตกรุ่นทันทีเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูคำอธิบาย ในพระคัมภีร์กัน สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ วันนี้เราจะดูกันเรื่องการครอบครอง แบบกษัตริย์ด้วยการเข้าใจว่าธรรมบัญญัติเป็นบทเฉพาะกาล ให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลย ในฮีบรูบทที่แปดข้อที่สามพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อพระองค์หมายถึงพระเจ้าพระบิดาตรัสถึงพันธสัญญาใหม่ ซึ่งสิ่งนี้หมายถึงในเยเรมีย์บทที่สามสิบเอ็ดข้อสามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ พระองค์ก็ทรงถือว่าพันธสัญญาเดิมนั้นเก่าอย่างที่ผมบอกถ้าเราประกาศรุ่นใหม่ก็คือของที่อยู่มันเป็นรุ่นเดิมแล้วต่อให้ยังไม่ออก แล้วบอกว่าสิ่งที่เก่าและล้าสมัยนั้นหมายถึงพันธสัญญาเดิมก็ใกล้จะหายไปพี่น้องเห็นยัง คือสาเหตุที่มันเป็นอย่างนี้ เป็นเพราะไม่ใช่เพราะว่าพันธสัญญาเดิมไม่หมายถึงไม่ดีหลังจากนั้นพระเจ้าถึงประกาศใหม่ไม่ครับมันถูกวางไว้อย่างนี้ตั้งแต่ต้น ว่า พันธสัญญาเดิมหรือธรรมบัญญัตินั้นเป็นแค่บทเฉพาะกาล โอเครอการมาของพงพันธุ์ซึ่งหมายถึงพงพันธุ์ของอับราฮัมโอเค ซึ่งจริงๆก็คือ เมื่อเมื่อพงพันธุ์มาหมายถึงพระเยซูคริสต์โอเคฉะนั้นจริงๆก็คือเมื่อประกาศถึงพันธสัญญาเก่าเนี่ยมันก็เป็นเงาอยู่แล้วเพราะในที่สุดแล้วพงพันธุ์กำลังจะมาพี่น้องเข้าใจไหมเป็นแผนการที่ถูกวางไว้ตั้งแต่ต้น เป็นบทเฉพาะกาลพูดง่ายๆคือจริงๆแล้วธรรมบัญญัติเนี่ย เป็นบทเฉพาะกาลเป็นติ่งที่แปะไว้เฉยๆเมื่อพระเจ้าได้สัญญาพันธสัญญาอับราฮัมเนี่ยในที่สุดแล้วกำลังรอพงพันธุ์ที่จะมารับสิ่งที่พระเจ้าสัญญากับอับราฮัมซึ่งก็คือพระเยซูคริสต์และ หลังจากที่เราเชื่อในพระเยซูคริสต์เนี่ยเราได้บัพติศมากลายเป็นหนึ่งเดียวกันฉะนั้นก็คือเราก็กลายเป็นผู้ที่เป็นพงพันธุ์ที่รับพันธสัญญาฉะนั้นเมื่อเรากลายเป็นพงพันธุ์ที่รับพันธสัญญาปุ๊บ ธรรมบัญญัติซึ่งเป็นบทเฉพาะกาลก็ ยกเลิกไปโอเคซึ่งอันเนี้ยเป็นน้ำพระทัยเป็นเจตนาของพระเจ้าตั้งแต่ต้นอ่าดูต่อไป พระคัมภีร์ฮีบรูบทที่สิบข้อหนึ่งบอกว่าเพราะเหตุที่ธรรมบัญญัติเป็นเพียงเงาพี่น้องที่รักพระคัมภีร์หลายตอนมากพูดถึงเรื่องนี้ รวมทั้งโคโลสีบทที่สองข้อสิบเจ็ดฮีบรูพูดหลายครั้งฉะนั้นพระคัมภีร์ทั้งหมดที่พูดถึงว่าธรรมบัญญัติเป็นเงานั้น โอเคทั้งหมดซึ่งผมจะไม่กล่าวถึงแต่หลายตอนก็คือพูดถึงเรื่องนี้ก็คือเป็นแค่บทเฉพาะกาล พูดง่ายๆคือเมื่อของจริงมาถึงเงาก็ยกเลิก โอเคดูต่อไป บอกว่าเพราะเหตุที่ธรรมบัญญัติเป็นเพียงเงาของสิ่งประเสริฐทั้งหลายที่จะมาในภายหลังฉะนั้นพี่น้องเห็นยัง สิ่งประเสริฐทั้งหลาย รวมถึงก็คือสิ่งที่มาจากพันธสัญญาใหม่สิ่งนี้สื่อให้เห็นว่าพันธสัญญาใหม่นั้นเป็นสิ่งประเสริฐเป็นสิ่งที่ดี โอเคซึ่งมาภายหลัง ธรรมบัญญัติหรือพันธสัญญาเดิมแล้วบอกว่าไม่ใช่ตัวจริง สิ่งนี้สื่อถึงสิ่งที่สองคือพันธสัญญาใหม่เป็นตัวจริงเป็นของจริง ตามที่ยอห์นบทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ดบอกว่าธรรมบัญญัติมาทางโมเสสส่วนพระคุณและความจริงมาทางพระเยซูคริสต์คำว่า ความจริงในที่นี้สื่อว่าธรรมบัญญัติ โอเคเป็นเงาแต่ แต่ว่าสิ่งที่มาทางพระเยซูคริสต์หรือพันธสัญญาใหม่เป็นของจริงฉะนั้นสิ่งที่เราเชื่ออยู่คือพันธสัญญาใหม่จึงเป็นตัวจริงเป็นของจริงเป็นสิ่งประเสริฐต่อไปบอกว่า จึงไม่สามารถทำให้ผู้ที่เข้าเฝ้าพระเจ้าพร้อมกับเครื่องบูชาที่พวกเขาถวายเหมือนเดิมทุกปีเสมอนานั้นถึงความสมบูรณ์ได้ความหมายคือธรรมบัญญัติโอเคไม่สามารถทำให้ผู้ที่เข้าเฝ้าพระเจ้าพร้อมกับเครื่องบูชาก็คือเลือดโคเถ้าต่างๆเนี่ย ซึ่งต้องถวายทุกปีถึงความสมบูรณ์ได้เพราะอะไรเพราะมันไม่ใช่ของจริงมันเป็นแค่เงา และการถวายทุกปีนั้นก็เป็นแค่ ตามที่ฮีบรูบทที่สิบบอกก็คือเป็นแค่การบอกให้รู้ว่ามีบาปแต่เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ปุ๊บเนื่องจากเป็นของจริงเป็นสิ่งประเสริฐ เมื่อชำระครั้งเดียวจึงถึงซึ่งความสมบูรณ์ แล้วก็ไม่มีบาปอีกโอเคนี่เป็นสิ่งที่เราจะเป็นต้องรู้คือพันธสัญญาใหม่นั้น สิ่งที่เรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นเครื่องหมายการค้าเออเป็นแลนด์มาร์กก็คือบาปได้รับการยกทั้งหมด แล้วก็พระเจ้าไม่จดจำบาปอีกต่อไปนี่เป็นสาเหตุที่ฮีบรูบทที่สิบข้อสองถัดจากนี้ข้อหนึ่งบอกว่าเมื่อได้รับการชำระครั้งหนึ่งพันธสัญญาใหม่ชำระพันธสัญญาเดิมแค่คุมเมื่อได้รับการชำระครั้งหนึ่งคือตั้งแต่ที่คุณเชื่อปุ๊บคุณจะไม่มีจิตสำนึกของความบาปอีกต่อไป ฉะนั้นถ้าคุณยังมีจิตสำนึกว่าคุณ มีบาปอันนั้นไม่ได้มาจากพระเจ้ามาจากวิญญาณชั่วเพื่อจะทำลายความเชื่อของคุณฉะนั้นจงเข้าใจความจริงข้อนี้ให้ผมสรุปให้เราฟัง ในพระคัมภีร์ตอนนี้ช่วยเรารู้ว่าจริงๆแล้วธรรมบัญญัตินั้นเป็นบทเฉพาะกาลตั้งแต่เริ่มต้น โอเคฉะนั้นเมื่อพระเจ้าเริ่มเป่าประกาศถึงพันธสัญญาใหม่จริงๆแล้วมันเริ่มเสื่อมเริ่มตกรุ่นครับและ หมดอายุอย่างสิ้นเชิงเมื่อคนคนหนึ่งมาเชื่อในพระเยซูคริสต์เพราะอะไรเพราะเมื่อคุณเชื่อในพระเยซูคริสต์ปุ๊บคุณกลายเป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัม โอเคแล้วธรรมบัญญัติซึ่งเป็นบทเฉพาะกาลที่รอพงศ์พันธุ์มาถึงเนี่ยก็ประสบความสำเร็จก็คือบรรลุเรียบร้อยเมื่อคุณมาเชื่อในพระเยซูคริสต์ฉะนั้นธรรมบัญญัติจึงยกเลิกยกเลิกไม่ใช่ล้มเหลวแต่ยกเลิกเพราะบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่พระเจ้าวางไว้ตั้งแต่แรกให้ผมได้ยินเราพูดว่า ในเรื่องถึงซึ่งความสมบูรณ์นั้นพี่น้องสามารถไปเช็คในฮีบรูบทที่สิบข้อสิบสี่หรือบทที่สิบเอ็ดข้อสี่สิบอีกหลายข้อพูดง่ายๆก็คือเมื่อคุณเชื่อในพระเยซูคริสต์ปุ๊บสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้คือคุณ perfect คุณสมบูรณ์เรียบร้อยในสายตาของพระเจ้าคุณไม่มีบาปบาปทั้งหมดได้รับการยกให้ผมได้ยินเราพูดว่าฉะนั้น จงเข้าใจความจริงข้อนี้ว่าคุณจะครอบครอง โอเคแบบกษัตริย์เป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์เมื่อคุณเข้าใจว่าธรรมบัญญัติเป็นแค่บทเฉพาะกาล ครับเป็นแค่นั้นจริงๆเป็นบทเฉพาะกาลของพันธสัญญาอับราฮัม เมื่อชี้มาถึงพระเยซูคริสต์ปุ๊บก็บรรลุวัตถุประสงค์ฉะนั้นธรรมบัญญัติก็หมดบทบาทต่อผู้เชื่อ ผู้เชื่อจะไม่กลับไปที่ธรรมบัญญัติเพื่อจะให้ธรรมบัญญัติบอกว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้หมายถึงบทบาทของการมีสิทธิอำนาจ โอเคถ้ามีการเทศหรือสอนให้ผู้เชื่อซึ่งเป็นคนชอบธรรมทำตามธรรมบัญญัติบนพื้นฐานของการมีสิทธิอำนาจสั่งนั่นเป็นการทำผิด ผิดต่อพระคัมภีร์นั่นเป็นการไม่รู้เรื่องนั่นเป็นการเล่นชูซึ่งต้องกลับใจแต่บทบาทของการเป็นเงายังชี้ถึงพระเยซูคริสต์บทบาทของการสนับสนุนยังมีได้ ใครมีหูจงฟังเถิดให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าฉะนั้นเข้าใจนะโอเคว่าธรรมบัญญัติเป็นบทเฉพาะกาลตั้งแต่เริ่มต้นแล้วฉะนั้นเมื่อพระเจ้าเริ่มป่าวประกาศถึงพันธสัญญาใหม่มันเริ่มตกรุ่นทันทีและทันทีที่เชื่อปุ๊บตกรุ่นอย่างหมดก็คือหมดอายุทันทีเพราะว่าบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่พระเจ้าได้ส่งวางไว้ให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าเอาล่ะ พี่น้องที่รักครับให้เราดูมุมซ้ายล่างที่เขียนว่า Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งลืมมาหลายวันวันนี้ผมอาจจะได้แปลว่ารักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็คือภายในสามปีครับ สามปีสำคัญยังไงก็คือภายในสองพันยี่สิบแปด โอเคครบรอบสองร้อยปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทยเราตั้งใจจะรักประเทศไทยด้วยเลขหนึ่ง สามตัวหนึ่งแรกมีผู้เชื่อหนึ่งล้านคนหนึ่งที่สอง มีศิษยาภิบาลผู้รับใช้หนึ่งหมื่นคนหนึ่งที่สามมีคริสตจักรหนึ่งหมื่นแห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลหนึ่งคนดูแลในคริสตจักรมีสมาชิกประมาณหนึ่งร้อยโอเคซึ่งตอนนี้เราเป็นหนึ่งในห้าหกแสน ในจำนวนผู้เชื่อหนึ่งล้านฟังนะครับเมื่อผมพูดถึงผู้เชื่อผมไม่ได้หมายถึงคนที่นับถือศาสนาคริสต์ผมหมายถึงผู้เชื่อแท้ที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าตายบนไม้เขนเพื่อไถ่บาปเราแล้วใครก็ตามที่เชื่อบาปได้รับการยกถ้าคุณเชื่อแบบนี้คุณเป็นหนึ่งในจำนวนคนเหล่านั้นที่รอดแล้วให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าถ้าในที่สุดโอเค เป้าหมายของเราคือภายในสามปีเราจะมีผู้เชื่อหนึ่งล้านแต่ให้ผมบอก ถ้าวันนี้เราจะเราจะเข้าใจว่าธรรมบัญญัติเป็นบทเป็นแค่บทเฉพาะกาลแล้วเราไม่เอามาสอนให้กับผู้เชื่อในแง่ของสิทธิอำนาจอีกต่อไป แต่สอนอย่างถูกต้องเราจะเกิดการทะลุทะลวงเพราะสิ่งที่เราจะสอน จะเป็นพันธสัญญาใหม่จริงๆเป็นข่าวประเสริฐแท้ที่จะเต็มไปด้วยฤทธิ์เดช เป็นเต็มไปด้วยหมายสำคัญและการอัศจรรย์ไม่ใช่ข่าวประเสริฐที่ถูกบิดเบือนผสมธรรมบัญญัติซึ่งเบื้องหลังคือมาร ซึ่งจริงๆแล้วนั่นเป็นการเป็นเหตุผลที่ทำให้ปัญหาสารพัดเกิดขึ้นและเป็นเบื้องหลังก็คือมารได้บิดเบือนเพื่อจะทำให้คริสเตียนเล่นชู้ฉะนั้นพี่น้องที่รักจงกลับใจใหม่จงใช้ธรรมบัญญัติอย่างถูกต้อง ให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าเอาละหนึ่งที่สี่ให้เราดูทางขวาครับขอบัตรหนึ่ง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 พี่น้องครับถ้าพี่น้องได้รับพรสอนขอบัตรหนึ่ง ถ้าคุณได้รับพรจากสิ่งที่ผมสอน ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าคุณ <laughs> ถูกไปถึงตอนเนี้ยคุณน่าจะเรียนรู้บางอย่างโอเค ยกเว้นจะปิดไม่ทันก็คือให้โอนมาหนึ่งบาทอธิษฐานเผื่อผมหนึ่งนาที แล้วก็แชร์ไปโอเคโดยเฉพาะบทความที่ผมเขียนว่าปัจจุบันนี้มารได้บิดเบือนธรรมบัญญัติและใช้เป็นเครื่องมือรวมทั้งการสอนธรรมบัญญัติให้กับผู้เชื่อในแง่ของจงจงยาในแง่ของสิทธิอำนาจที่ต้องเชื่อฟังเป็นการล่วงประเวณีและเล่นชู้อยู่ในคลิปสองคลิปล่างในเม้นแรกให้แชร์ไปให้ศิษยาภิบาลและอาจารย์ของคุณฟังเพื่อในที่สุดแล้ว <coughs> พวกเราจะกลับมาเป็น เป็นเจ้าสาวที่เป็นคู่หมั้นที่รอคอยเจ้าบ่าว เสด็จมาจริงๆโอเคไม่นั้นก็คือเราอยู่ในสภาพของการล่วงประเวณีและเล่นชู้โดยไม่รู้ตัว แล้วเจ้าบ่าวคือพระเยซูคริสต์เห็นตลอดและนี่เป็นสาเหตุที่ พงยังไม่เสด็จกลับมาเพราะว่าเจ้าสาวไม่บริสุทธิ์โอเคเอาล่ะพี่น้องที่รักครับวันนี้ผมจะไม่ได้นำเรารับมหาสนิทเพราะว่าผมลืม <laughs> แล้วผมรับไปแล้วที่โบสถ์ตอนเช้าแต่ผมอยากหนุนใจพี่น้องให้รับทุกวัน และขณะที่รับมหาสนิทจงรู้ว่าคุณโอเคได้เป็นวิญญาณเดียวกันกับพระเยซูคริสต์ แล้วสิ่งดีทั้งหมดที่อยู่ในมหาสนิทนั้นสำเร็จในชีวิตคนผมเป่าประกาศถึงการปลดหนี้หมายสำคัญการอัศจรรย์และสิ่งดีทั้งปวงเปิดดูด้วยกันในครอบครัวเปิดดูด้วยกันในกลุ่มเซลล์อธิษฐาน ให้เรากลับมาติดพระคำหนึ่งทุ่มตั้งใจ โอเคเมื่อคลิปออกตั้งใจฟังแล้วใครก็ตาม กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราช่วยกันกดไลค์กดแชร์โอเคเพื่อทำให้อัลกอริทึมเปิดการมองเห็นแล้วก็หกโมงครึ่งเพลงนมัสการจะออก อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเพลงเพลงอยู่เพื่อพระองค์ ให้พี่น้อง เปิดนมัสการโอเคแล้วก็นมัสการพระเจ้าเรารักของพี่น้องจะเรียนรู้พระคัมภีร์หลายเรื่องโอเคในเพลงนมัสการเหล่านั้น นมัสการพระเจ้าและเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาล่ะวันนี้พอแค่นี้ทุกๆวันมาฟังแล้วจำเริญขึ้นด้วยกันให้ผมได้ยินเราพูดว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดชาโลมพระเจ้าบอลครับวู้ฮู้อาเมน